สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับหลังเกมศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับเข้าสู่คู่ที่ เจ็ด ของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันแล้วนะครับคู่นี้ถือว่าทางฝั่งทัพกังหันลมนะครับอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ชนะทางโรมาเนียไปด้วยสกอร์ถล่มทลายเลยนะครับสามประตูต่อศูนย์โดยได้โคดี้กักโปยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็โดนยิลมาเล่นซัดไปสองประตูในการลงเป็นตัวสำรองนะครับประสานงานกันก็เป็นสองคนหลักๆที่โดดเด่นในวันนี้แล้วก็ทำให้พวกเขาเอาชนะไปได้นะครับส่วนในรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มกันที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนฝั่งโรมาเนียมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูฟอรินนิต้าหลังสี่คนมีอันเดรบูซ่าจับคู่ราดูดรากูชินแบ็กซ้ายวาซิลีโมกอสแบ็กขวาอันเดรราเตาตรงกลางสามคนมาริอุสมารินยืนกลางรับขณะข้ามด้วยรัสวานมารินและนิโคลัสตันคูส่วนสามประสานเกมรุกเออร์เนสฮากี้ทางฝั่งซ้ายเดนิสแมนทางฝั่งขวาและเดนิสดรากุสฮะในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะครับหรือว่าวันนี้เนี่ยโรมาเนียมีปัญหาในการจัดทัพในแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นคือแบ็กซ้ายนิโคซอบันกูนะครับ เป็นคนที่โดนใบเหลืองคัดค่าโทษครบโควต้าฮะสองใบนะครับก็เลยโดนแบนไปเลยก็ต้องส่งทางโมโมกอสนะครับเป็นแบ็กซ้ายตัวสำรองในลงเล่นแทนนอกนั้นก็จะยึดเป็นโครงเดิมที่ใช้มาในรอบแบ่งกลุ่มเป็นประมาณนี้เลยนะครับจะมีทางเออร์เนสฮากี้เนี่ยในรอบนัดแรกๆเนี่ยจะเป็นตัวสำรองหน่อยก็มาเบียดได้ในเกมหลังๆมารวมไปถึงนัดนี้ก็ได้ออกสตาร์ทด้วยเช่นกันนะครับส่วนทางฝั่งเนเธอร์แลนด์กันบ้างมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูบาร์ตแฟร์บรุกเคนกองหลังสี่คนฟกิลฟันไดจับคู่สเตฟานเดอฟรายแบ็กซ้ายนาธานาเก้แบ็กขวาเดนเซลดัมฟรีกองกลางสามคนทิเจนี่ไรเดอร์จับคู่เจอร์ดี้ชาวเทนกองตลุกชาวิซิมอนปีกซ้ายโคดี้กักโปปีกขวาสตีเวนเบิร์กไวส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเมมฟิสเดปายนะครับทางเนเธอร์แลนด์เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีปัญหาในการจัดทัพเลยนะครับจะมีตำแหน่งที่ยังไม่นิ่งเนี่ยก็จะเป็นทางปีกขวานะครับที่ยังสลับหน้าสลับตากันลงอยู่โดยก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีซิมอนยืนทางนี้เกมแรกนะครับฟิมโปงเกมที่สองแล้วก็ เกมที่สามเนี่ยเป็นดอนเยลมาเล่นนะครับมาวันนี้เนี่ยเป็นสตีเวนเบิร์กไวนะครับที่ได้รับโอกาสลงสนามบ้างก็ถือว่าเป็นตำแหน่งเดียวที่ยังไม่นิ่งในชุดนี้นะครับสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยทางฝั่งโรมาเนียเนี่ยมาได้ค่อนข้างจะดุดันมากเลยนะครับเรียกได้ว่าทำเอาเนเธอร์แลนด์เนี่ยตั้งตัวไม่ทันเลยก็ว่าได้นะครับประมาณสิบห้านาทีแรกเนี่ยโรมาเนียถือว่ามาบุกทางเนเธอร์แลนด์ได้น้ำได้เนื้อกว่านะครับแต่ต้องบอกว่าลูกยิงที่เข้ากรอบเนี่ยไม่มีนะครับเป็นลักษณะบุกมาแบบหวือหวาทางปีกสองข้างซะมากกว่านะครับโดยหลังจากพ้นช่วงนั้นมาแล้วเนี่ยก็มาเป็นเนเธอร์แลนด์นะครับที่พอตั้งหลักได้หลังนั้นประมาณห้านาทีนะครับพวกเขาก็ปลดล็อกลูกแรกได้เลยนาทีที่ยี่สิบนะครับจากชาวิซิมอนนะครับจ่ายให้กับกักโปนะครับออกทางซ้ายมานะครับแล้วกักโปก็ตัดเข้าในยิงด้วยขวานะครับเป็นสูตรที่ถนัดของเขาเลยนะครับทำให้ลูกนี้เนี่ย ด้วยความแรงของบอลนะครับนิต้าผู้รักษาประตูของโรมาเนียเซฟไม่ไหวนะครับบอลซวบหายเข้ามาในตะข่ายทำให้เนเธอร์แลนด์ออกนำไปในเกมวันนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วต้องบอกว่าทำให้โมเมนตัมเกมวันนี้เนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจากในช่วงแรกเลยนะครับที่โรมาเนียกำลังมาดีๆเลยโดยหลังจากนั้นจนจบเกมเลยเนี่ยเป็นเนเธอร์แลนด์ที่บุกแทบจะ one way เลยก็ว่าได้นะครับแต่สิ่งที่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพวกเขา มีปัญหาเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของเกมรุกนะครับที่ความเฉียบคมเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าขั้นย่ำแย่เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าโอกาสตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกหลังที่นำ หนึ่งศูนย์ แล้วเนี่ยก็มีมากมายเลยนะครับส่วนการออกสตาร์ทในช่วงครึ่งเวลาหลังมาแล้วเนี่ยก็ยังคงมีมากมายเช่นกันนะครับแต่ปิดไม่ลงสักทีการยิงให้ผู้รักษาประตูอย่างนิต้าได้เซฟเนี่ยถ้าถามว่ามีเยอะไหมก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับจะเป็น นิต้าเนี่ยผู้รักษาประตูโรมาเนียเซฟไปหลักๆแค่สามครั้งเท่านั้นเองนะครับแต่นอกนั้นเนี่ย จะเป็นปัญหาในจังหวะจบสกอร์ที่แบบว่าไม่เข้าความเป็นทีมเวิร์กเนี่ยไม่เข้าที่เข้าทางกันทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับโดยเดปายซิมอนแล้วก็กักโปเนี่ยในจังหวะสุดท้ายเนี่ยจะมีปัญหาในการตัดสินใจกันทุกคนเลยนะครับอย่างบางทีก็จะเลือกยิงเองแล้วก็ติดบล็อกอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าบางจังหวะที่ชิ่งกันแล้วบอลก็จะย้อนหลังทำเสียจังหวะไปครั้งหนึ่งแล้วสุดท้ายมันก็จะเสียบอลกันอะไรประมาณนี้นะครับโดยคนที่อาการหนักสุดเลยจะเป็นเมมฟิสเดปายนะครับที่ต้องบอกว่าในบรรดาเกมรุกวันนี้เนี่ยทั้งสี่คนเลยนะครับ เขาเนี่ยดูจะหนักที่สุดแล้วในแผงข้างบนนะครับส่วนคนที่โดดเด่นที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นโคดี้กักโบอย่างแน่นอนนะครับเพราะยิงลูกแรกเปิดมาให้กับทีมแล้วหลังนั้นเนี่ยคือเกมมันจะ ไม่ขาดอยู่นานนะครับจนนาทีที่แปดสิบสามนะกักโบก็มาเป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนาทีที่แปดสิบสามเลยที่เป็นบอลทุ่มมาแล้วมาถึงกักโบนะครับที่เอาไปลากต่อแล้วก็ไถจากสุดเส้นเลยนะครับเส้นหลังเนี่ยคือมันเหมือนจะออกไม่ออกอยู่แล้วนะครับเบียดชนะทางดรากูซินที่คิดว่าบอลจะออกนะครับทำให้หลุดมาตรงนี้แล้วจ่ายให้กับมาเล่นยิงไปเป็นลูก สองศูนย์ คลายความกดดันไปได้เนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าลูกนี้ผมส่วนตัวว่าวันนี้เป็นลูกที่สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็ Impact กับเกมนี้มากๆเลยถ้าสมมติจะให้ Man of the Match เนี่ยผมจะให้เป็นทางโคดี้กักโปเลยนะครับในวันนี้ที่น่าจะโดดเด่นมากกว่าทางดอนเยลมาเล่นนะครับที่ถึงแม้จะลงมานะครับแล้วยิงไปมากกว่ากักโปนะครับแต่ลูกที่สามเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบอลที่ต้องบอกว่าแลเปิดหน้าแรกกันแล้วนะครับกับทางโรมาเนียโดย ลูกที่สามเนี่ยก็มาพูดกันเพิ่มเลยแล้วกันนะครับคือเป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บทางโรมาเนียไปเสียบอลในจังหวะการทำเกมรุกนะครับแล้วกลายว่าไปสกัดบอลเนี่ยมาเข้าทางของเนเธอร์แลนด์แล้วมาเล่นในหลุดมายิงเป็นลูกที่สองให้กับเจ้าตัวนะครับเลยเป็นสองคนที่ถือว่าโดดเด่นเลยในวันนี้นะครับก็ลืมบอกไปว่ามาเล่นเนี่ยลงมาก็ในช่วง ครึ่งเวลาหลังเลยนะครับแทนสตีเวนเบิร์กไวที่ครึ่งแรกเนี่ยก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีในระดับหนึ่งในการเล่นงานทางฝั่งขวานะครับก็ต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยแบ็กซ้ายโรมาเนียที่ลงมาวันนี้มีอาการบาดเจ็บไปด้วยนะครับก็เลยเนี่ยเติมได้มาเลยกับทางดัมฟรีนะครับแต่ถือว่าทางคูมันเนี่ย เห็นว่าทางเบิร์กไวเนี่ยก็ยังคงไม่แบบเฉียบคมมากพอนะครับเลือกมาเล่นมาเนี่ยก็ถือว่าถูกตัวเลยก็เลยเป็นหมากที่ออกมาในวันนี้ได้แบบงดงามนะครับชนะไปด้วยสกอร์ถล่มทลายเลยส่วนใน part เกมรุกพูดไปแล้วสี่คนนะครับมีกักโป เดปายเบิร์กไวแล้วก็ ทางมาเล่นอ่ะเหลืออีกหนึ่งคนคือชาวิซิมอนนะครับคือก็ถือว่าในบทบาทเขาเนี่ยถ้าถามว่าความ เล่นดีไหมสำหรับชาวิซิมอนเนี่ยผมว่าลักษณะเขาก็ยังคงคล้ายๆกับเมมฟิสเดปายนะครับที่หลายๆจังหวะเนี่ยควรจะจ่ายก็ไปเล่นดึงจังหวะให้ช้าลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ทางทางซิมอนเนี่ยยังมีสิ่งที่โอเคกว่าคือถึงแม้เขาจะเล่นแย่นะแต่เขายังมีแอสซิสต์ในการที่แบบเป็นผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมีทุกเกมนะครับที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ยังคงมีแอสซิสต์มาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างวันนี้เนี่ยก็มีจังหวะที่จ่ายให้กับกักโปแล้วก็ไปจบสกอร์ได้เช่นกันก็ถือว่ายังโอเคกว่าทางเดอปายก็คือจุดนี้นะครับแม้จะเล่นยังดูแบบติดๆขัดๆก็ตามนะครับสำหรับในเกมรุกเป็นประมาณนี้ไปส่วนหลังจากลูกอ่ะหมด สามศูนย์ ไปแล้วนะครับพูดเกมรุกก็เหมือนรวบไปเลยนะครับก็ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับเนเธอร์แลนด์ก็ถือว่าชนะวันนี้ สามศูนย์ ไป โดย สิ่งที่ถ้าให้รวบยอดในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าโรมาเนียดีแค่สิบนาทีแรกเท่านั้นนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยคือเป็นเกมที่เนเธอร์แลนด์คุมสถานการณ์ทุกอย่างว่าไว้ได้ในกำมือเป็นอย่างดีเลยนะครับแต่สิ่งที่น่าติงสำหรับพวกเขาเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการจบสกอร์ที่ไม่เฉียบขาดสักเท่าไหร่นักนะครับถ้าเป็นรอบที่ลึกกว่านี้หรือว่าต้องแบบหน้าสิ่วหน้าขวานกว่านี้พวกเขาต้องแบบให้ชัวร์กว่านี้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่มีทางที่หลุดไป รอบลึกกว่านี้ได้แน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ต้องนำไปแก้ไขต่อไปนะครับอย่างดีที่สายเนี่ยรอบหน้าอาจจะยังไม่ยากนะครับเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ขอมาลงในรายละเอียดสิบเอ็ดตัวจริงที่เหลือกันหน่อยสักนิดนึงนะครับว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างก็มาดูที่แดนกลางของเนเธอร์แลนด์ต่อนะครับว่าวันนี้ก็ใช้ไรเดอร์แล้วก็ทางเจอรี่ชาวเทนนะครับผมว่าค่อนข้างที่จะลงตัวเลยนะครับแม้จะขาดทางเดยองแล้วก็ทางเทิร์นคุปไมเนอร์ที่บาดเจ็บไปก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์นะครับแต่ต้องบอกว่า ตรงกลางเนเธอร์แลนด์ตั้งแต่เกมแรกมาเนี่ยถ้าถามว่า ส่งผลกระทบขนาดนั้นไหมผมว่าไม่นะครับจะเป็นฟอร์มส่วนตัวสำหรับบางคนที่ไม่โอเคซะมากกว่านะครับในทั้งหมดสี่เกมเลยก็อย่างเกมที่แล้วเนี่ยจะภาพชัดสุดคือโจอี้เวียแมนนะครับเป็นคนที่ไม่ได้รับโอกาสลงในวันนี้ในตัวจริงเนี่ยจะเป็นคนที่เสียบอลเยอะในวันนั้นนะครับเลยโดน drop ไปแล้วเนี่ยเป็นทิชานี่ไรเดอร์กับชาวเทนลงในวันนี้นะครับถือว่าค่อนข้างลงตัวเลย job ชัดเจนหน้าที่ชัดเจนมากนะครับชาวเทนเนี่ยคือเป็นกลางรับ แบบรับจ๋าเลยนะครับคือรับหน้าที่เก็บกวาดแล้วก็เอาบอลไปให้ตัวรุกเลยนะครับถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างดีส่วนไรเดอร์เนี่ยเป็น box to box นะครับก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับเป็นคนที่ผมก็ค่อนข้างชื่นชอบในฤดูกาลนี้ที่เอซีมิลานซื้อมานะครับ ก็ ถือว่าช่วยหมดทั้งรับรุกนะครับคือชาวเทนเนี่ยจะจ่ายบอลให้ไรเดอร์เอาไปลากต่อทำเกมรุกรวมไปถึงหลายๆจังหวะที่เวลาโดนเป็นจังหวะโต้กลับเนี่ยไรเดอร์ก็ลงมาช่วยได้ดีเช่นกันนะครับถือว่าเป็นจุดที่เหมือนกับเป็นความโชคดีในความโชคร้ายที่มีนักเตะบาดเจ็บไปก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์นะครับที่เดยองหายไปตรงนี้กลายเป็นว่าไรเดอร์เนี่ยก็มาทดแทนได้ถูกที่ถูกเวลาไปเลยนะครับเป็นจุดที่ตอนแรกหลายๆคนกังวลแต่ถือว่าหายห่วงเลยนะครับตรงจุดนี้วันนี้ส่วนของเวียแมนที่ลงเป็นสำรองเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ทีมเสียหายนะครับก็โอเคเช่นกันตอนแรกผมก็แอบหวั่นๆเหมือนกันว่าวันออสเตรียเล่นไม่ดีแต่ลงมาแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับโจอี้เวียแมนก็ทำให้ทีมดำเนินต่อไปได้นะครับก็เป็นประมาณที่ไปสำหรับตรงกลางส่วนในเกมรับเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับวันนี้เกมรุกเนี่ยรับมือแค่ในช่วงแรกเท่านั้นส่วนในช่วงอื่นเนี่ยก็ถือว่าดักบอลในเกมรับอะไรตามหน้าที่ของตัวเองได้ดีทุกคนนะครับโดย ในส่วนฟานไดเดอฟรายเนี่ยก็ตามมาตรฐานอยู่แล้วอาเก้เช่นกันนะครับอันนี้อาจก็วันนี้อาจจะไม่ได้เติมเยอะเหมือนกับวันเจอโปแลนด์นะครับแต่จะไปหนักทางฝั่งดัมฟรีแทนนะครับที่ถือว่าเติมได้เยอะเลยในวันนี้โดยเฉพาะในครึ่งแรกที่อย่างที่บอกไปว่าแบ็กซ้ายเขาเจ็บนะครับน่าเสียดายอย่างเดียวคือเขาไม่มีผลประกอบการเป็นแอสซิสต์ที่เหมือนกับยูโรที่แล้วนะครับที่ดัมฟรีตอนขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยแอสซิสต์กระจุยกระจายเลยแต่วันนี้ไม่เป็นไรถือว่าบทบาทเกมก็ยอดเยี่ยมอยู่นะครับส่วนทางแฟบุกเคนน่ะ วันนี้ได้เซฟไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าบทบาทไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็เป็นประมาณนี้ไปสำหรับฝั่งเนเธอร์แลนด์นะครับส่วนทางโรมาเนียนะครับมาพูดกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับในส่วนของผู้เล่นที่ โอเคที่สุดในวันนี้นะครับผมยกให้เพียงหนึ่งเดียวเลยคือราดูดรากูซินนะครับของทางท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ตามส่วนใหญ่ในทีมชาติเล็กประมาณนี้จะมีหนึ่งคนที่มาจากทีมชั้นนำเนี่ยที่แบกอยู่แล้วนะครับในหลายๆนัดที่ผ่านมาก็มักจะเกิดลักษณะแบบนี้หลายๆคู่เลยนะครับซึ่งโรมาเนียก็เป็นหนึ่งในลักษณะแบบนั้นเช่นกันที่ก็ทางดรากูซินเนี่ยยอดเยี่ยมเลยนะครับวันนี้แบกแบบไม่รู้จะแบกยังไงเลยนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยที่เป็น หนึ่งศูนย์ อยู่เนี่ยเขาสกัดหลายๆครั้งสำคัญเอาไว้มากเลยนะครับแต่จนในที่สุดแล้วนะครับในช่วงหลังเนี่ยเขาก็แบกไว้ไม่ไหวนะครับในจังหวะที่อย่างที่เล่าไปเลยคือกักโบก็เบียดหลุดมาจนได้นะครับจังหวะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องยอมรับว่าผิดไปเต็มๆนะครับแต่ในมุมภาพรวมเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสำหรับดากูชินในวันนี้เป็นคนที่ น่าจะดีคนเดียวสำหรับทางโรมาเนียในวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าถ้า part อื่นๆเนี่ยเกมรับก็ต้องบอกตรงๆว่าในแง่ของการป้องกันลูก set piece เนี่ยก็ทำได้ไม่ดีเลยนะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยเตะมุมเกือบจะโหลกว่าก็ว่าได้นะครับวันนี้คือการป้องกันพวกเขาเนี่ยทำได้ไม่ดีจริงๆนะครับส่วนในแบ็กสองข้างเนี่ยก็โดนเจาะเป็นว่าเล่นตรงกลางนะครับเกมสวนกลับวันนี้เนี่ยคือก็ไม่สามารถมีระดับอะไรได้ดีขนาดนั้นนะครับเหมือนกับเสียความมั่นใจจากในรอบที่นัดสองนัดที่ผ่านมานะครับนะที่ออกสตาร์ทนัดแรกได้ดีจริงนะครับแต่พอเจอของจริงเข้ามาเรื่อยๆก็ทำให้เสียความมั่นใจไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับเลยมาจุดที่วันนี้ก็มาตันจนได้ที่รอบนี้นะครับแล้วก็ จบได้เพียงแค่รอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับแต่ดูว่ามาได้แบบสู้สุดใจนะครับสำหรับทางโรมาเนียก็ไปว่ากันต่อในทัวร์นาเมนต์สมัยหน้านะครับส่วนทางฝั่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยมาลงรายละเอียดในรอบหน้ากันต่อนะครับคู่ถัดไปผมก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับเดี๋ยวก็เจอกันรอบแปดทีมทีเดียวเลยนะครับระหว่างคู่ออสเตรียแล้วก็ตุรกีนะครับถ้าดูจากหน้ากระดาษณเวลานี้นะครับคาดว่าออสเตรียน่าจะเข้ารอบมาเจอกับเนเธอร์แลนด์ในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับและก็จะเป็นการ rematch เลยนะครับกับในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยถือว่าแพ้ทางออสเตรียไปนะครับ ก็ถือว่าเนี่ย จะเป็นอีกบทพิสูจน์หนึ่งนะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์พอเหมือนกับได้เจอทีมที่เหมือนกับลงตัวมากขึ้นนะครับในวันนี้แล้วก็ความมั่นใจเนี่ยก็ได้มามากขึ้นด้วย จะสามารถล้างตากับออสเตรียในวันนั้นที่แพ้มา สองประตูต่อสามได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันต่อไปนะครับว่าทางคูมันจะจัดหมากเป็นแบบไหน ส่วนทางขวาเนี่ยถ้ามาเล่นมาดีขนาดนี้แล้วในเกมหน้าเนี่ยจะยังมีการเปลี่ยนแปลงอีกไหมหลังที่สี่คนที่ผ่านมาปีกขวาเนี่ยไม่มีซ้ำหน้ากันเลยนะครับก็การคุยหลังเกมคู่นี้ขอจบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจบคลิปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในทำการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ